ราคาทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ มีปัจจัยบวกหลายๆปัจจัยที่เข้ามาหนุนเอาไว้ทำให้การปรับตัวลดลงของทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัดค่ะ ราคาทองคำลงมาได้แค่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์เท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าตลาดจะคาดการณ์มากขึ้นว่าการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในรอบวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ เฟดอาจจะมีโอกาสส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคมนะคะสัญญาณนี้เองเป็นปัจจัยกดดันทองคำก็จริงค่ะ แต่ว่าทองคำเองในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันพุธพฤหัสศุกร์ดูเหมือนจะมีปัจจัยหนุนอื่นๆที่เข้ามาพยุงราคาทองคำเอาไว้ชัดเจนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีมีการอ่อนตัวลงมาจากระดับสูงสุดในรอบ สอง ปีค่ะ จากแรงซื้อพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนกลับเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยทั้งพันธบัตรทั้งทองอีกครั้ง มาจากการที่สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมีการปรับตัวลดลงแรงนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเองในสัปดาห์ที่แล้วมีการปิดตลาดในแดนลบนะคะทั้งสามดัชนีรวมถึงตัวสกุลเงินดิจิทัลต่างๆก็มีการปรับตัวลดลงแรงนะคะแรงขายในตัวสินทรัพย์เสี่ยงเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะทองคำเองก็เลยได้อานิสงส์เชิงบวกนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะเอ่อเรื่องของรัสเซียและชาติตะวันตกในประเด็นยูเครนเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนมีการเข้าซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ค่ะแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าทองคำสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนจากกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมา เอส พี ดี อาร์ มีการซื้อทองคำมีการเพิ่มการถือครองทองคำราวๆ ยี่สิบเจ็ด ตันค่ะถือเป็นการปรับตัวสูงขึ้นในวันเดียวที่มากที่สุดในรอบ หนึ่ง ปี สี่ เดือนเลยนะคะสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าตอนนี้นักลงทุนกำลังแสวงหาสินทรัพย์ปลอดภัยและทองคำก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นนะคะปัจจัยนี้เองทำให้ทองคำปรับตัวลดลงในกรอบจำกัดลงมาได้แค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด แล้วเกิดการดีดตัวขึ้นค่ะระยะสั้นๆนะคะอยากให้จับตามองแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ค่ะโซนดังกล่าวถ้าหากว่าทองคำดีดตัวขึ้นไปแล้วไม่ผ่านนะคะใครที่มีสถานะอยู่อาจจะแบ่งขายทองกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงก่อนหน้าจะมีการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ค่ะแต่ถ้าหากว่าทองคำมีการผลักดันจนสามารถดีดขึ้นไปทำระดับสูงสุดใหม่จากสัปดาห์ก่อนหน้าได้นะคะถือได้ว่าทิศทางทองคำจะสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะโดยมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปด ร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce เป็นแนวต้านนะคะ กลับกันค่ะ ถ้าหากว่าทองคำไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า อาจจะเกิดการ pull back การอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยรวมถ้าหากว่าการอ่อนตัวลงของแรงทองคำในช่วงนี้ สามารถยืนอยู่เหนือระดับต่ำสุดของวันศุกร์ได้ หรือสามารถยืนอยู่เหนือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ได้นักลงทุนสามารถเข้ามาแบ่งไม้เข้าซื้อเพื่อสะสมทองคำนะคะ แต่ถ้าหากว่าทองคำทำโลต่ำกว่าวันศุกร์ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด แนะนำว่าชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนเพื่อรอดูการตั้งฐานของราคาค่ะ โดยประเมินแนวรับถัดไปนะคะ อยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง รวมถึงมีแนวรับสำคัญที่สุดค่ะ อยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ที่สำคัญนะคะสัปดาห์นี้มีการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์ ดังนั้นต้องคำนึงถึงความเสี่ยงความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นจากผลการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายๆตัวนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำได้ค่ะ ตัวเลขที่ว่านี้ค่ะ อาทิเช่นนะคะ ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองในวันพุธนะคะ วันพฤหัสเองก็จะมีการเปิดเผยตัวยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะรวมถึงประมาณการครั้งแรก จี ดี พี ประจำไตรมาส สี่ ของปีที่แล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะในวันศุกร์ก็จะมีการเปิดเผยตัว Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้อาจจะทำให้ทองคำยังมีโอกาสผันผวนในระหว่างสัปดาห์นะคะ นักลงทุนก็ควรจะรักษาความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนให้สมดุล เน้นเล่นสั้นแล้วก็ตั้ง stop loss ถ้าหากว่าทองคำไม่เป็นไปตามคาดการณ์ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็น COMEX Gold นะคะ ตัว Crude Oil Futures นะคะ Indices Futures ของสหรัฐ รวมถึงตัว Cryptocurrency นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ เพราะว่า YLG ร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group นะคะ ตลาด ซี เอ็ม อี เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นักลงทุนทองชาวไทยหรือนักลงทุนชาวไทยท่านอื่นๆก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG